ไม่รู้ว่าถีบคะแนนในเขมรนี่มันคะแนนแต้มจะอ้าสะดุกดุกสะดุกอ้าอ้าว่าไง สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนาราย ในเทปนี้จะพาไปชมผลงานของสถานฟ้า อิมิเน้นท์แอร์ อดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีจอมเก่าครับที่บุกเขมรเจอกับดาวรุ่งหุ่นสูงยาวที่เขมรครับกะเอามาขย่มมวยไทย ติดตามรับชมกันครับมวยไทยเราเนี่ยมีรุ่นพี่รุ่นน้องถีบหน้ารุ่นพี่แบบนี้ต้องจัดให้จบแบบไหนดีครับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาครับ ชกไทยของเราครับสถานฟ้า อิมิเน้นท์แอร์ครับเจอกับเชิญชายแดนนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับคู่นี้ต่อยในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ ไฟนี้มีขึ้นที่โอ้โหนี่ครับเห็นรูปร่างเห็นแหมมาถึงก็ถีบหน้าโชว์กันเลยครับเชิญชายแดน เชิญชายแดนมุมแดงครับนักชกชาวกัมพูชาครับดาวรุ่งในเวลานั้นนะครับ เชิญชายแดนยี่สิบหกปีอูถีบไปแล้วครับแม่ ก็ถีบแบบแม่ถีบแบบไม่ไม่สนรุ่นพี่รุ่นน้องเลยว่างั้นเถอะ เชิญชายแดนยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับในขณะที่สถานฟ้าครับตอนนั้นครับสามสิบสองปีแล้วนะ สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับส่วนสูงนี่ต่างกันพอสมควรเลยอู้ถีบอีกแล้วครับอาจจะจะถีบยอดหน้าอย่างเดียวครับอันนี้ตัดมาที่ยกสองนะครับยกแรกนี่ไม่ได้ทำอะไรกันครับ ยกสองนี่มาถึงนี่ถีบหน้ารุ่นพี่ก่อนเลยครับ ทางกรรมการเตือนเรื่องการแทงเข่าครับอาจจะต้องแทงสูงหน่อยครับ ก็อย่างว่าครับแกสั้นกว่าครับบางทีแทงแล้วมันเผลอหรือมันพลาดไปโดนได้นะครับ เดินก็หาครับอุ้ยครับสับศอกสับและสาดแข้งไปอีกทีครับ นี่ครับเจาะยางอัดเสียบเข่าไปอีกทีครับกึ่งแข้งกึ่งเข่า เดินเข้าหาครับเชิญชายแดน ดาวรุ่งในตอนนั้นเลยครับอายุนี่ห่างกันนี่โอ้โหพอสมควรเลยครับหกปี ขยับเดินเข้าหาครับ สถานฟ้าค่อยๆขยับเข้าหาไปเน้นไปที่ยางเลยครับ สาดแข้งซ้ายสกัดการบุกของนักชกไทย ถีบครับแหมขวานี่ถีบ ซ้ายนี่ สาดแข้ง ขยับเข้าหาครับ นักชกไทยยังเป็นฝ่ายเดินโอ้โหตอกศอกอีกครับแหมอาวุธแกนี่หลากหลายเหมือนกันครับชายแดนนี่ครับสับอีกทีครับ โอ้โห เรียกว่าดุดันไม่สนใจรุ่นพี่รุ่นน้องเลยครับออกอาวุธทุกอย่างทุกดอกเลยนะ ในขณะที่นักชกไทยครับสถานฟ้าไม่สนครับ กดดันไปเรื่อยครับ เจาะยางไปหนึ่งทีครับสถานฟ้าก็ยังไม่สนครับ ในแผนในเกมตัวเองครับสับไปที่ศอกอีกทีครับจับในคล้องคล้องแล้วไงต่อ สถานฟ้าเด้งตีสู้ครับ พัดใต้ปีกลงล่างเหน็บไป ก็ต้องบอกว่าถึงนาทีนี้ตอนนี้ครับอาวุธมวยของชายแดนนี่ไม่เป็นรองนักมวยไทยครับ ออกจะดูเหลื่อมๆอู้ถีบได้แล้วครับโอ้โห ถีบเหมือนหยามกันเลยครับ สับไปอีกทีครับ แม่จะเป็นแผนอย่างหนึ่งของชายแดนครับให้นักชกไทยนี่ เสียสมาธิก็เป็นได้นะครับ ฟ้องอ๋อฟ้องกรรมการครับ <laughs> ขอทุกรูปแบบจริงครับ อ่าฟ้องกรรมการว่า แทงต่ำครับ ไม่ใช่ไฮโลนะครับ อ่าแทงเข่าครับ นักชกไทยก็เข้าไปขอโทษขอโพยครับ คือมันโดนกันได้อะมวยมันระยะประชิดครับแล้วตัวเล็กกว่าตัวสั้นกว่าอู้ถีบหน้าแล้วครับโอ้โห ถีบเหมือนหยามโอ้โห สถานฟ้าก็ยังอยู่ในเกมนะ ค่อยๆบดไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยครับหาจังหวะหาโอกาสโอ้ยนี่ครับดอกนี้ครับแม่เตะกวาดล้มทั้งยืน หมดยกที่สามขึ้นยกที่สามครับขออภัย หมดยกที่สองนะเมื่อสักครู่ขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับนักชกไทยนี่ครับ เน้นไปที่ช่วงล่างเนี่ยแหละครับ บริเวณขาซ้ายเนี่ยครับ ชายแดนนี่ก็ถีบทั้งขาซ้ายขาขวาเลยนะถีบยอดหน้าของนักชกไทย ของจับรัดใต้ปีกครับรัดตีได้ไหมกรรมการแม่เด็บเหน็บกันได้คนละคนละนิดคนละหน่อยครับติดข้างเชือกแล้วกระตุกกระตุก กรรมการว่าไงครับแม่ก็ต้องแยกครับเพราะว่ามันข้างเชือกครับทำอะไรกันไม่ถนัดครับ ยังขยับยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับแม้ว่าจะเล็กกว่าสั้นกว่าครับแต่เป็นฝ่ายลงทุนครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ ปาดทั้งแข้งทั้งหมัดครับเชิญชายแดน อย่างเดินครับจับคล้องนี่ครับกันแขนกันแขนแล้วเหน็บไปครับนี่ครับโอ้โหจังหวะจะตีครับโดนทางด้านนักชกไทยผลักโอ้ถีบหน้าอีกแล้วโอ้โหถีบนี่ไหลดอกเหลือเกินครับ แม่กาให้นักชกไทยเสียสมาธิให้ได้เลยนะครับสำหรับเชิญชายแดน คืนด้วยครึ่งหมัดครึ่งศอกไปครับ เดินครับนี่ครับเน้นไปที่อ่ามีสะดุ้งมีสะดุ้งมีเต้นเป็นกุ้งนะครับตอนนี้แม่เริ่มเริ่มสะดุ้งสะดุ้งเหมือนกันนะเออ โดนนักชกไทยเตะเจาะยางไปสถานฟ้านี่ไม่ธรรมดานะดีกีแกเนี่ย อดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีนะครับของของเริ่มเกี่ยวได้แล้วครับของแล้วนี่ครับงัดศอกไปหนึ่งที เริ่มทำได้แล้วครับ อ่าเป็นฝ่ายถอยให้เชิญชายแดนเดินมาว่าเจาะจามศอกมา จับในคล้องคล้องโอ้ดูดูข้อแขนแกคล้องโอ้นี่ครับห่มบนครับเชิญชายแดนห่มบน ห่มบนพยายามจะบิดโอ้โหนี่ครับกระตุกมาแม่หัวเกือบทิ่มครับ แม่ข้อของ นักชกไทยครับสถานฟ้านี่แกแข็งจริงๆครับ พยายามจะงัดศอกครับ ถีบอีกทีครับแม่ถีบให้เสียสมาธิให้ได้ จังหวะนี้ครับสาดแข้งไปหนึ่งที ยังเดินอ่ะให้ทางด้านนักชกกัมพูชาเดินบ้างครับนักชกเขมรเดินบ้าง นี่ครับเน้นไปที่นี่ครับยางครับยางดูสิยางเขมรมันจะยางเรเดียมป่ะ มันจะดีป่ะยางเขมร ทำมาเสียบจับในเป็นเกมวงในแล้วครับตอนนี้ หาเหลี่ยมตีนอยู่ครับ ของกันไปของไม่ได้กันเหน็บกันคนละทีสองทีครับ เหน็บ ยังไม่มีอุ้ยนี่ครับดอกนี้ครับดึงล้มโอ้โห ดึงล้มแบบโอ้โหข้อกันนี่แข็งจริงๆนะสถานฟ้านี่ โอ้ไม่ธรรมดาเลยครับ จังหวะครับนี่เน้นครับเน้นไปที่ยางครับอีกทีนึงครับ ชักไม่ค่อยดีเหมือนกันครับโอ้ถีบหน้าครับแม่ยางไม่ค่อยดีแต่ยังถีบหน้าได้อยู่นะเออของจับในเหน็บไปรัดใต้ปีกรัดใต้ปีกแล้วไงต่อผมเข้าติดเชือกกรรมการกรรมการพยายามดึงเชือกครับ พยายามจะว่าไงอ่ะแม่มันติดเชือกตีไม่ถนัดก็ต้องแยกแล้วครับ อ่ะลุยกันใหม่ เหลือไม่กี่วิครับจะหมดยกแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าทางด้านเชิงชายแดนโดนขามีสะดุ้งนะในยกนี้นะแล้วก็เรี่ยวแรงอาจจะไม่ เรียกว่าไม่คึกเหมือนเดิมอ่ะเอออ่ะยกที่สี่ครับคุณนี้ต่อยกันห้ายกนะ เดินครับ แต่ชกไทยเป็นฝ่ายเดินสัดข้างไปหนึ่งที มาถีบยังถีบโอ้ยโดนหมัดดอกนี้เอาว่าไงกรรมการว่าไงมาลุกชักมีสโลครับลุกชักมีสโลถีบอีกทีครับ อ่า ไม่รู้ว่าถีบคะแนนในเขมรนี่มันคะแนนแต้มจะอ้าสะดุ้งดุ้งสะดุ้งอ้าอ้าวว่าไงโอ้เก่าเชือกเอ้ากรรมการเรียบร้อยครับคารวะฮ่องเต้ครับอาจจะลุกไหมนี่จะลุกเปล่าโอ้โหโหนเชือกครับเอานั่งเลยดีกว่ากูนั่งเป็นแจ็คขาดทุนเลยครับตอนนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับทีเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้โหแต่เจาะสะสมมา มาพอสมควรเลยนะครับนี่ครับ จังหวะนี้ครับ หวดขวาเข้าบริเวณ นี่ครับขาซ้ายของนักชกกัมพูชาครับ ปักเข้าให้ครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหแม่หันลีหันขวางครับเรียบร้อยครับนักชกกัมพูชาครับนี่ครับนักชกไทยก็เข้าไปดูอาการครับ ก็น้ำใจนักกีฬาครับแม้ว่าตลอดเกมการชกนี้ก็จะโดนถีบหน้าไปร่วมสิบครั้งนะครับแต่สุดท้ายครับเจาะยางจนกระทั่งมวยเขมรครับคารวะฮ่องเต้ยอมจำนนจนได้นะครับ โอ้นี่ครับโอ้โหเต้นเป็นกุ้งเลยครับปากเขาให้ครับหันหันลีหันขวางหันลีแม่กึ่งสู้กึ่งหนีเอาไงดีเอาไงดีเรียบร้อยครับคารวะฮ่องเต้แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับ นักชกไทยของเราครับสถานฟ้าอิมิเนนแอร์ครับเป็นฝ่ายเตะขาครับเอาชนะน็อกทางด้านของเชิญชายแดนนักชกชาวกัมพูชาไปในยกที่สี่นี้เองนะครับรับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ